เรารีดตะเข็บที่เราต่อชิ้นย้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บคิ้วกระโปรงนะคะเพื่อนๆ เย็บคิ้วให้สวยงาม เราจะเดิน ฝีเข็มประมาณ1ตีนผีนะคะเพื่อนๆ เราจะเย็บกดหรือว่าเย็บคิ้ว เราจะให้โชว์ด้านนอกนะคะเพื่อนๆ เราจะเย็บประมาณ1ตีนผีนะคะ สวยกำลังดี เย็บกดแบบนี้เรียกว่าเย็บคิ้วนะคะเพื่อนๆ เป็นขั้นตอนเย็บกระโปรงนะคะเพื่อนๆ กระโปรงก็มีหลายทรงหลายแบบ แล้วแต่ละขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ ทำงานก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ส่วนกระโปรงตัวนี้จะเป็นกระโปรงต่อย้วยค่ะ เราจะเย็บคิ้วตรงที่เราต่อย้วยนะคะเพื่อนๆ เราจะเย็บคิ้วตรงที่เราต่อย้วยจะได้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บ ปัดตะเข็บ ขึ้นด้านบนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะ เดินคิ้วประมาณ1ตีนผีจะได้สวยจะได้ดูเรียบร้อยนะคะ